สวัสดีครับสวัสดีท่านผู้ชมและผู้ติดตามทุกท่านเลยนะครับ วันนี้ตอนนี้ผมอยู่กับหัวลาก โฟตอนนะรถจีนนะครับ AUMAN 400แรงนะครับ เพิ่งเข้ามาใหม่เลยนะครับ ตัวนี้เป็นปี63นะ ปี63ครับได้มานะครับ2 คันมาแล้วนะครับเพิ่งรีวิวให้ดูนะตอนนี้ผมก็ลองขับอยู่ ขับดีมากครับลูกค้า นะรถราคาไม่ถึงล้านด้วยนะคันนี้ นี่เลขไมล์น้อยๆเอง280,000ครับ ตัวนี้ได้มาเป็นเกียร์ธรรมดาครับ16เกียร์ ZF 16เกียร์นะครับเห็นไหม8 low 8 high เห็นไหม มันจะคล้ายๆเกียร์ซีรีส์7นะลูกค้าประมาณนี้16เกียร์นะครับ ภายในสวยเลี่ยมๆเลยเห็นไหม เห็นไหม บังแดดแบบ ยัง พลาสติกอยู่เลยนะ รถ3ปีนะครับ เนี่ยได้มานะครับราคา เราเปิดไว้980,000นะครับคันนี้ เดี๋ยวผมพาไปดูภายนอกกันบ้าง ขออนุญาตดับเครื่องนิดหนึ่ง นี่ภายใน กริป นะ980,000ครับใช้งบออกรถคันนี้200,000 บาทนะ ลูกค้า พร้อมประกันเลย200,000 บาทนะครับส่งได้4ปีนะครับ ส่งค่างวดอยู่26,000นะครับดอกเบี้ยอยู่8บาทนะครับลูกค้า ถามว่าราคานี้เราเก็บอะไรให้บ้างนะครับ ขาสีหัวพวกกระทะล้อส่วนยางคือยางสภาพดีมากครับ รถคันนี้นะครับก็มีเก็บนิดๆหน่อยๆอย่างเช่นกันชนนี่ครับ มุมกันชนครับมันเป็นไฟเบอร์นะ ตัวนี้แล้วเดี๋ยวเราเก็บให้นะครับเก็บให้นะครับแล้วก็มีฝั่งด้านซ้ายนะครับ ด้านซ้ายนิดนึงนะครับน่าจะไปขูดกับถนนหรือ กองดินประมาณนี้เห็นไหม ตรงนี้เก็บได้ครับเก็บได้ไม่ยากตรงนี้ นะครับ นี่ สวยเลยสภาพใช้งานนะครับพร้อมใช้งานนั่นเองนะครับ ขับมาจากใต้เลยครับเห็นไหมป้ายทะเบียนนครศรีธรรมราช นะครับ เป็นรถจีนอีกรุ่นหนึ่งครับที่น่าใช้นะผมว่ากำลังดีมากเลย นะครับ สวยเลยสภาพเดี๋ยวพา เดินดูโดยรอบนะ เนี่ย เป็นเครื่องคัมมินนะ เครื่องคัมมินเห็นไหม ตัวนี้เป็น AUMAN EST นะครับ400แรงนะครับ เครื่องคัมมินเกียร์ ZF นะ ไม่แค่ body จีนเท่านั้นนะที่เป็นของจีนนะครับ <laughs> ลูกครึ่งลูกผสมนะ ถังน้ำมันใหญ่มากเลย นะ น็อต10นะน็อตล้อก็เป็น10น็อตนะ โคนล้อนี่ก็เดิมเลยนะเดิมติดรถมาเลยนะครับ เนี่ย ค่อนข้างจะดูแลรถดีมากเลยนะครับ ไฟท้ายเดิมนะครับบัง ฝุ่นยังเป็นตาของโฟตอนอยู่เลยนะครับ ตัวนี้เป็น2เพลานะครับ เนี่ย2เพลา6x4นะครับ นี่มาพร้อมด้วยระบบเบรก ABS นะครับ ยางดูดิ ยางเต็มมากเลยนะ โอ้โหคู่นี้ Bridgestone ด้วย157นะครับ แบตเตอรี่สภาพดีเลยนะครับ นี่ ดูดิท่อยังสวยเลยนะ นี่เป็นรถ ขับมาสนุกนะขับสนุก นุ่มมากเลยครับหัวเก๋งเป็นถุงลมนะครับ4ลูกนะหน้าหลังนะครับ เนี่ยพร้อมกับระบบยกหัวเป็นไฟฟ้านะ เดี๋ยว ผมเปิดกระจังหน้าให้ดูนิดหนึ่งนะ ยกหัวไฟฟ้าแล้วก็มีระบบ แมนนวลด้วยนะโยกเอานะ นี่กระจังหน้าต้องเปิดตรงนี้นะ แล้วเราก็ไปหาอยู่ด้านหน้าก็หาไม่เจออยู่เขาไว้ด้านหลังนะ นี่ หลังเบาะนะครับ ก่อนจะยกหัวก็ต้องเปิดกระจังหน้าก่อนไม่งั้น มันจะงัด นะกระจังหน้าแตกนะ อ๋อติดล็อกนิดนึงนะครับ คล้ายๆกับรถยุโรปเลยนะครับต้องเปิดกระจังหน้าก่อน ปึ๊บ หลุดแล้วแต่ไม่รู้จะล็อกอีกหรือเปล่าเนี่ย <laughs> Foton ได้แล้ว เห็นไหม โอ้เก่งนะ ถุงลมนะถุงลม นี่ นี่ก็กระป๋องพักน้ำนะหม้อน้ำนะครับ ไม่มีที่เติมน้ำมันนะเท่าที่ดู น่าจะยกหัวเติมนะแล้วก็วัดน้ำมันเครื่องนะครับ ไม่มีเลยนั่นน่ะ มีแค่ น้ำมันคลัตช์นะครับแล้วก็ กระป๋องพักน้ำนะครับ นี่ ข้างหน้าก็กันชนก็มีให้เหยียบนะ ให้เหยียบนะ เหยียบขึ้นนะ ไฟตาดิสวยมากเลยนะ ราคาเบาๆครับกระจกไฟฟ้าด้วยนะ ปรับไฟฟ้าครับนะ กระจกมองข้างปรับไฟฟ้า ส่วน ประตูด้านซ้ายแถบซ้ายคือมี กล่องเก็บสัมภาระด้วย นะ เวลาเปิดก็ ปลดล็อกคล้ายๆวอลโว่สแกนเนียเนี่ย แต่เขาเปิดข้างๆนะ เขาไม่ได้เปิดแบบเปิดบน เปิดข้างออกมา ปึ๊บ ลึกมากครับ แบบแขนสุดแขนยังไม่ถึงเลยไหมเนี่ยสุดแขนยังไม่ถึงเลย ได้ประมาณเกือบเมตรเลยเนี่ยเมตรครึ่งเลยเนาะประมาณเนี้ย มีสลักลากให้ด้วยนะครับ บอดี้สวยมากครับ นี่บันได3ขั้นนะเนี่ยตัวเนี้ย เป็นฝาเปิดยกหัวนะมอเตอร์ยกหัวอยู่ตรงนี้ครับทั้งสวิตช์ด้วย มันจะคล้ายๆกับซีรีส์7เลยนะครับ นี่ตัวนี้เป็นปุ่ม มอเตอร์อันนี้ก็เป็น ปรับวาล์วขึ้นลงแล้วก็ตัวนี้เป็นบล็อก ไปใส่บล็อกสวมแล้วก็โยกนะครับ สองระบบ นะ กำลังดีมากครับ น้ำมันประมาณเกือบครึ่งถังแล้วที่เติมมา <laughs> นะครับคันนี้ ส่งงวด 26,000นะสบายๆแล้วลูกค้านะครับท่านใดสนใจอยู่ก็ ติดต่อสอบถามกันเข้ามาได้ครับที่เบอร์ 0946291494 นะคุณทิพย์นะครับ มี1คันเท่านั้นนะช้าหมดอดนะครับ นานๆจะเข้าทีนะครับสำหรับรถจีน สำหรับลูกค้าที่เป็นแฟนพันธุ์แท้รถจีนเลยนะ เป็นอีกหนึ่งรุ่นครับที่น่าใช้น่าขับนะครับขับดีด้วยนะครับ สวยมากครับสวยมากนะครับ เดี๋ยวคลิปหน้าพาไปรีวิวรถพ่วงแม่ลูก360เข้ามาใหม่ครับรถ 30,000 กิโลนะครับ สวยๆเลยกระบะ3มิตรนะครับ เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้านะครับ คลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ